โคเนื่องจากท้ายทุ่งจะเป็นในส่วนของการเลี้ยงฟาร์มโคนมอ่าต้องถามพี่ๆก่อนถึงโรงโคโคมีกี่เต้าคะ ถามท่านนายกดีกว่า โคมีกี่เต้าคะน้อยนิดนึง มีกี่เต้าคะให้ดูอ่ะให้ดู
ถ่ายไม่ได้ยกแยก
อ่ะให้ดู
ยกแยกยกแยก
สี่เต้าแน่ใจ ไม่แน่ใจ กี่เต้าคะ สองเต้าโคโยตี้หรือโคที่บ้านอ่าไม่ใช่ โคมีหนึ่งเต้าเต้าใหญ่ๆหนึ่งเต้าแต่ว่าสี่หัว อ่า ทีนี้หันไปรู้จักกับคุณตุ่มหนูหน่อยคุณตุ่มใส่ปลอกคอสีแดงรู้จักคุณตุ่มอ่าคุณตุ่มลุกเลยนะคะได้ยินชื่อ นี่ค่ะทางนี้ค่ะทางนี้ทางนี้ทางนี้คุณตุ่มเป็นโคที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาป้อนนมป้อนหญ้าอยู่บ่อยครั้งนะคะ อ่า ออกโทรทัศน์ด้วยอิจฉาเขาไหมคะอ่าหนูยังอิจฉาเลยนะคะเป็นโคเพศผู้ตอนนี้อายุประมาณเจ็ดเดือนแล้วนะคะถัดมาตรงนี้จะเป็นคอกโครุ่นโคสาวแล้วก็โคตั้งท้องถ้าสังเกตดูบางตัวท้องจะเป่งก็คือเขากำลังตั้งท้องอยู่นะคะ อ่าตัวขาวตัวใหญ่ท้องจะเป่งเห็นไหมคะหนึ่งเต้าสี่หัวเอาไว้ดูดเอาไว้ดึงนี่นะคะเราจะรีดน้ำนมสองช่วงคือช่วงเช้าเจ็ดโมงแล้วก็ช่วงเย็นสี่โมงเย็นนะคะก็คือประมาณนี้กำลังอาบน้ำก่อนเราจะรีดเราต้องอาบน้ำเขาก่อนนะคะเพื่อป้องกันเอ่อเชื้อโรคนะคะที่จะปนเปื้อนไปในน้ำนมนะคะ
มันยิ้มใหญ่เลย
ส่วนถัดมาทางด้านขวา นะคะจะเป็นในส่วนของต้นยางพารา
สู้กล้องหน้าดูไทยไทย